ก็คิดว่าแนวทางการปรองดองของนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยสงบสุขได้ ตอนนี้ติดปัญหาสำคัญสำคัญอยู่ไม่กี่ปัญหาเท่านั้นเองหนึ่งในนั้นนะครับที่ทางนปชบอกว่าจะยุติการชุมนุมหนึ่งนายกรัฐมนตรีต้องมีความชัดเจนเรื่องของวันเวลาในการประกาศยุบสภาสองคือพรรคร่วมว่ายังไงสามคือพรรคประชาธิปัตย์ว่ายังไงวันนี้นะครับจับตาดูดีๆวันที่หกพฤษภาคมนี้จะมีการประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับเพื่อถามความเห็นว่าตกลงจะเอายังไงกันแน่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คงจะได้ท่าทีที่ชัดเจนออกมานะคะแต่เบื้องต้นแล้วพรรคประชาธิปัตย์นั้นออกมาเปิดเผยค่ะว่านายกรัฐมนตรีเตรียมจะประกาศวันยุบสภาที่ชัดเจนในเร็ววันนี้นะคะซึ่งหลังจากที่ทุกภาคส่วนนั้นให้การตอบรับเรื่องแผนปรองดองของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับ ครับ เป็นการออกมาเปิดเผยจากทีมโฆษกของพรรคนี่แหละครับก็ยินดีครับที่แผนปรองดองแห่งชาติของนายกรัฐมนตรีเนี่ยหลายฝ่ายออกมาขานรับและก็เชื่อว่าที่ประชุมพรรควันนี้แหละครับจะเห็นชอบแผนดังกล่าวเช่นกันดังนั้นก็มีการเรียกร้องให้กลุ่มนปชคืออย่ายึดติดประเด็นที่นายกรัฐมนตรีประกาศวันเลือกตั้งแทนวันยุบสภาเพราะว่าต้องเปิดกว้างไว้เผื่อรอกระบวนการที่สำคัญก็คือการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกาศใช้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งก็คาดว่าวันยุบสภาเนี่ยถ้ากำหนดดูตามกฎหมายจริงๆก็อยู่ในช่วง
ค่ะ
สิบสี่ถึงสามสิบ กันยายนนายกเนี่ยเตรียมประกาศให้ทราบ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ
ค่ะ
ไปดูความเห็นของคนเสื้อแดงกันบ้างเพราะว่าเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้
ค่ะ
คุณจตุพรพรหมพันธ์ว่ายังไงคุณจตุพรบอกว่ากรอบเวลาดังกล่าวเนี่ยกว้างเกินไปเพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวพรรคประชาธิปัตย์คือถ้ามีปัญหาเรื่องของการยุบพรรคล่ะจะว่ายังไงเพราะหากต้องเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนะครับคนอื่นเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งหน้าที่แทนนายกเช่นอ่ะเอาคุณชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคเนี่ยมาเป็นนายกเนี่ยคุณชวนเนี่ยจะยังยืนยันให้มีการเลือกตั้งในวันที่
ค่ะ อืม
สิบสี่ พฤศจิกายนต่อไปอีกหรือไม่
ค่ะ
นปชเนี่ยต้องการเวลานะครับเพื่อขอให้มีความชัดเจนในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อหนึ่งในแกนนำนปชก็ขอให้นายกรัฐมนตรีนั้นเริ่มนับหนึ่งจากการรับฟังความคิดเห็นจากที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงกลุ่มพันธมิตรในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นทั้งสองก็แสดงออกอย่างชัดเจนค่ะว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงอาจจะทำให้แนวทางปรองดองของนายกรัฐมนตรีนั้นมีปัญหาได้และเมื่อได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วทางนปชจึงจะเริ่มนับสองค่ะด้วยการหารือกันก่อนจะเริ่มนับสามด้วยการนัดหมายเพื่อเจรจาหารือกับรัฐบาลซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะต้องมีเสรีภาพทางความคิดด้วยนะคะ
ครับ